พระปัจฉิมวาจาของพระตถาคต 216 ต่อมาพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า อานนท์บางทีพวกเธออาจจะคิดว่า ปาพจน์มีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีศาสดา ข้อนี้พวกเธอไม่พึงเห็นอย่างนั้น ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย หลังจากเราล่วงลับไป จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย อานนท์เมื่อเราล่วงลับไป ภิกษุไม่ควรเรียกกันและกันด้วยวาทะว่า อาวุโส เหมือนดังที่เรียกกันตอนนี้ ภิกษุผู้แก่กว่าพึงเรียกภิกษุผู้อ่อนกว่า โดยชื่อหรือตระกูล โดยวาทะว่าอาวุโสก็ได้ ภิกษุผู้อ่อนกว่าพึงเรียกภิกษุผู้แก่กว่าว่าพันเต หรืออายสมา ก็ได้ อานนท์ เมื่อเราล่วงลับไป ถ้าสงฆ์ปรารถนาจะถอนสิกขาบทเล็กน้อย เสียบ้างก็ถอนได้ อานนท์เมื่อเราล่วงลับไป สงฆ์พึงลงพรหมทัณฑ์แก่ภิกษุฉันนะ ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า พรหมทัณฑ์เป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ ภิกษุฉันนะพึงพูดได้ตามต้องการ แต่ภิกษุไม่พึงกล่าวตักเตือนพร่ำสอนเธอ 217 ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุแม้เพียงรูปเดียว พึงมีความสงสัย หรือความเคลือบแคลงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มรรค หรือในปฏิปทา เธอทั้งหลายจงถามเถิด จะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่า พระศาสดายังอยู่ต่อหน้า เราไม่กล้าทูลถามในที่เฉพาะพระพักตร์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นได้นิ่งเงียบ แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายตรัสว่า แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุแม้เพียงรูปเดียว พึงมีความสงสัย หรือความเคลือบแคลงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มรรค หรือในปฏิปทา เธอทั้งหลายจงถามเถิด จะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่า พระศาสดายังอยู่ต่อหน้า เราไม่กล้าทูลถามในที่เฉพาะพระพักตร์ แม้ครั้งที่สาม ภิกษุเหล่านั้นได้นิ่งเงียบ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเธอทั้งหลายไม่กล้าถามเพราะความเคารพในศาสดา ก็ขอให้ภิกษุผู้เป็นเพื่อนบอกแก่ภิกษุผู้เป็นเพื่อน ให้ก็ได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นได้นิ่งเงียบ ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ข้าพระองค์เลื่อมใสในภิกษุสงฆ์อย่างนี้ว่า แม้ภิกษุเพียงรูปเดียว ก็ไม่มีความสงสัย หรือความเคลือบแคลงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มรรคหรือในปฏิปทา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์เธอกล่าวเพราะความเลื่อมใส แต่ตถาคตมีญาณอย่างรู้ในเรื่องนี้ดีว่า ในภิกษุสงฆ์นั้น แม้ภิกษุเพียงรูปเดียว ก็ไม่มีความสงสัย หรือความเคลือบแคลงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มรรค หรือในปฏิปทา ในจำนวนภิกษุ500รูป ภิกษุผู้มีคุณธรรมขั้นต่ำสุด เป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า 218 ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงทำหน้าที่ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นพระปัจฉิมวาจา ของพระตถาคต เรื่องพุทธปรินิพพาน 219 ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานทรงเข้าอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากินจัญญายตนะสมาบัติ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ขณะนั้นท่านพระอานนท์เรียนถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วหรือ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ท่านอานนท์ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพาน ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ ต่อจากนั้น พระผู้มีพระภาคออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากินจัญญายตนะสมาบัติ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌานทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌาน ทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌาน ทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌาน ทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากตตุตถฌานทรงเข้าเสด็จดับขันธปรินิพพานในลำดับถัดมา 220 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงน่ากลัว ขนพองสยองเกล้า ทั้งกรองทิพย์ก็ดังกึกก้องขึ้นพร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท้าวสหบดีพรหมกล่าวคาถานี้ ขึ้นพร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพาน สรรพสัตว์ต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก พระศาสดาผู้หาใครเปรียบเทียบไม่ได้ในโลก ผู้เข้าถึงสภาวะตามความเป็นจริง ผู้บรรลุพลธรรม ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเช่นนี้ ก็ยังปรินิพพาน 221 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท้าวสักกะจอมเทพกล่าวคาถานี้ขึ้นพร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นความสุข 222 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านพระอนุรุทธะ กล่าวคาถาเหล่านี้ขึ้น พร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ของพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระทัยมั่นคง ผู้คงที่ไม่มีแล้ว พระมุนีผู้ไม่หวั่นไหว ทรงมุ่งใฝ่สันติ ปรินิพพานเสียแล้ว พระองค์ผู้มีพระทัยไม่หดหู่ ทรงอดกลั้นเวทนาได้ มีพระทัยหลุดพ้นแล้ว ดุจดวงประทีปที่เคยโชติช่วงดับไปฉะนั้น 223 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านพระอานนท์กล่าวคาถานี้ขึ้นพร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระอาการอันล้ำเลิศทุกอย่างปรินิพพานแล้ว ได้เกิดเหตุอันอัศจรรย์น่ากลัวขนพองสยองเกล้า 224 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว บรรดาภิกษุเหล่านั้นพวกที่ยังมีราคะ พากันประคองแขน คล่ำครวญ ล้มกลิ้งเกลือกไปมา เหมือนคนเท้าขาด เพ้อรำพันว่า พระผู้มีพระภาคด่วนปรินิพพาน พระสุคตด่วนปรินิพพานเสียจากสุของโลกด่วนอันตรธานไปแล้ว ส่วนภิกษุผู้ไม่มีราคะ มีสติสัมปชัญญะ ก็อดกลั้นได้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เหล่าสัตว์จะพึงหาได้จากอะไรที่ไหนในสังขารนี้ 225 ครั้งนั้น ท่านพระอนุรุทธะเตือนภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเลยผู้มีอายุทั้งหลายท่านทั้งหลายอย่าเศร้าโศกอย่าคล่ำครวญเลย เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเคยตรัสสอนไว้มิใช่หรือว่า ความพลัดพราก ความทอดทิ้งความแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทุกอย่างจะต้องมี ฉะนั้นจะพึงหาได้อะไรจากที่ไหนในสังขารนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมีขึ้น ถูกปัจจัยปรุงแต่งล้วนแตกสลายเป็นธรรมดา เป็นไปไม่ได้ที่จะปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นอย่าเสื่อมสลายไปเลย ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเทวดากำลังตำหนิอยู่ ท่านพระอานนท์ถามว่า อนุรุทธะ พวกเทวดาเป็นอย่างไร ทำใจได้หรือ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ท่านอานนท์มีเทวดาบางพวกเป็นผู้กำหนดแผ่นดินขึ้นในอากาศ สยายผมประคองแขนร้องไห้คร่ำครวญ ล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนคนเท้าขาด เพ้อรำพันว่า พระผู้มีพระภาคด่วนปรินิพพาน พระสุคตด่วนปรินิพพานเสียแล้วจักษุของโลกด่วนอันตรธานไปแล้ว มีเทวดาบางพวกเป็นผู้กำหนดแผ่นดินขึ้นบนแผ่นดินสยายผมประคองแขนร้องไห้คร่ำครวญ ล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนคนเท้าขาด ส่วนเทวดาที่ไม่มีราคะ มีสติสัมปชัญญะก็อดกลั้นได้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เหล่าสัตว์จะพึงหาได้อะไรจากที่ไหนในสังขารนี้ ท่านพระอนุรุทธะ กับท่านพระอานนท์ให้เวลาผ่านไปด้วยการแสดงธรรมิกถาตลอดคืนยันรุ่ง 226 ตอนมาท่านพระอนุรุทธะสั่งท่านพระอานนท์ว่า ไปเถิดอานนท์ผู้มีอายุ ท่านจงเข้าไปยังกรุงกุสินารา แจ้งแก่เจ้ามัลละทั้งหลายผู้ครองกรุงกุสินาราว่า เศรษฐะทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด ท่านพระอานนท์รับคำแล้ว ตอนเช้าจึงครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเข้าไปยังกรุงกุสินาราเพียงผู้เดียว ขณะนั้นพวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารากำลังประชุมกันอยู่ที่ สันทคารเกี่ยวกับเรื่องปรินิพพาน ท่านพระอานนท์เข้าไปที่สันถาคาร ของพวกเจ้ามัลละ และถวายพระพรว่า เศรษฐะทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควรณบัดนี้เถิด พวกเจ้ามัลละโอรส สุนิสา และประชาบดีของพวกเจ้ามัลละ พอได้สดับข่าว ท่านพระอานนท์อย่างนี้แล้ว ทรงโศกเสียพระทัย เปี่ยมไปด้วยโทมนัส บางพวกสยายพระเกศา ทรงประคองพระพาหา ทรงกันแสงคร่ำครวญ ล้มกลิ้งเกลือกไปมาเหมือนคนเท้าขาด ทรงเพ้อรำพันว่า พระผู้มีพระภาคด่วนปรินิพพาน พระสุคตด่วนปรินิพพานเสีย จักสุขของโลกด่วนอันตรธานไปแล้ว บูชาพระพุทธสรีระ 227 ลำดับนั้น พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารา รับสั่ง ข้าราชบริพารว่า พระนายถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมของหอมระเบียบดอกไม้ และเครื่องดนตรี ทุกอย่างที่มีในกรุงกุสินาราไว้ให้พร้อม แล้วทรงถือเอาของหอมระเบียบดอกไม้ เครื่องดนตรีทุกอย่างและผ้า500คู่ เสด็จเข้าไปยังสารวันของพวกเจ้ามัลละ ซึ่งเป็นทางเข้าเมือง ตรงไปยังพระพุทธสรีระแล้วทรงสักการะ เคารพ นบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำ ขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม ทรงดาดเพดานผ้า ตกแต่งมณฑลมาลาอาจ ให้วันนั้นหมดไปด้วยกิจกรรมอย่างนี้ ต่อมาพวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่า วันนี้เย็นเกินไป ที่จะถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค พรุ่งนี้เราจึงค่อยถวายพระเพลิง จากนั้นก็ทรงสักการะ เคารพนบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอม ทรงดาดเพดานผ้า ตกแต่งมณฑลมาลาอาจ ให้เวลาวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6หมดไป พอถึงวันที่7พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่า เราสักการะ เคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำ ขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้ของหอม จะอัญเชิญไปทางทิศใต้ของเมือง เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ข้างนอกพระนครทางทิศใต้ 228 ในวันนั้นประมุขเจ้ามัลละ8องค์ ทรงสนานพระเศียรแล้วทรงพระภูษาใหม่ ด้วยตั้งพระทัยว่า พวกเราจะอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจยกขึ้นได้ พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินารา จึงตรัสถามพระอนุรุทธะว่า ท่านพระอนุรุทธะ อะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ที่ทำให้ประมุขเจ้ามัลละ8องค์นี้ ทรงสงสนานพระเศียรแล้ว ทรงพระภูษาใหม่ ด้วยตั้งพระทัยว่าพวกเราจะอัญเชิญพระสรีระ ของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจยกขึ้นได้ ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า ว่าเศรษฐะทั้งหลาย มหาบพิตรมีพระประสงค์อย่างหนึ่ง พวกเทวดามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่ง พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่า พวกเทวดามีความประสงค์อย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า มหาบพิตรมีพระประสงค์ว่า เราจะสักการะเคารพ นบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม จะอัญเชิญพระสรีระ ไปทางทิศใต้ของเมือง เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ข้างนอกพระนครทางทิศใต้ แต่พวกเทวดามีความประสงค์ว่า พวกเราจะสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำ ขับร้องประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ จะอัญเชิญ ไปทางทิศเหนือของเมือง แล้วอัญเชิญเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนือ อัญเชิญผ่านใจกลางเมืองแล้วออกทางประตูด้านทิศตะวันออก เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระ ของพระผู้มีพระภาคที่ มกุฏพันธนเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละทางทิศตะวันออกของเมือง พวกเจ้ามัลละตรัสว่า ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิดพระคุณเจ้า 229 ก็ในเวลานั้นทั่วกรุงกุสินารากระทั่งซอกเรือน ท่อน้ำทิ้งและกองขยะ ดาลดาษไปด้วยดอกมณฑารพ อย่างต่ำสูงถึงเข่า พวกเทวดาและพวกเจ้ามัลละพากันสักการะเคารพนบนอบ บูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอม ทั้งที่เป็นของทิพย์และที่เป็นของมนุษย์ อัญเชิญไปทางทิศเหนือของเมืองแล้วเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนือ อัญเชิญผ่านใจกลางเมืองไปออกทางประตูด้านทิศตะวันออก เสร็จแล้วจึงประดิษฐานพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ณ มกุฏพันธนะเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละทางทิศตะวันออกของเมือง